สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องพลอยค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวรองเท้าคัทชูสีขาวนะคะสำหรับใครที่ใช้ไปเรียนมหาลัยหรือว่าเป็นพยาบาลนะคะ วันนี้เนี่ยพลอยจะมารีวิวรองเท้าคัทชูสีขาวของบาจานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันเลยนะคะ นี่จริงๆพลอยแกะไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ดูนะคะว่าลักษณะและมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้จริงๆเนี่ยพลอยได้ลองใส่เดินนิดหน่อยแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ตัวรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวพื้นนุ่มๆเลย เดี๋ยวพลอยจะลองแกะออกมานะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะพลอยซื้อมาใส่เองเนาะแล้วก็ได้ลองใส่แบบเดิน ดูแล้วรู้สึกชอบมากเพราะว่ามันนุ่มมากๆเลยนะสำหรับพยาบาลที่มองหารองเท้าอยู่นะคะสำหรับบาจาก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งและอีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำนะคะ แนะนำให้ซื้อมาใส่เนาะนี่ค่ะ นี่รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลอง insert ภาพตอนใส่เดินให้ดูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปใส่เดินเนาะเดี๋ยวพลอยจะมาพูดถึงเรื่องของราคาและที่พลอยซื้อมาเนี่ยกี่บาทแล้วตอนนี้บาจาจัดโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่า ถ้าใครที่สนใจอยากจะซื้อตอนนี้นะคะ ทางบาจามีโปรโมชั่นอยู่เนาะใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของบาจา ถ้าคุณสมัครสมาชิกใหม่เนี่ยคุณจะได้ในราคาพิเศษนะคะ อย่างตัวนี้ใช่ไหมจริงๆอ่ะต้องซื้อครบ 1,000 ถึงจะลด 200 บาท แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมัน 999 บาท ซึ่งก็คือเราต้องหาซื้อสิ่งของที่ให้ครบ 1,000 เพื่อที่จะลด 200 บาท ลด 200 บาทใช่ไหมนี่พลอยก็ซื้อเป็นสเตคีนทำความสะอาดรองเท้ามานะคะ ก็สเตคีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 49 บาทพลอยก็ได้ลด 200 บาทนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 800 นิดๆนะคะ 800 กว่าบาทเนาะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองมองหารองเท้าสำหรับพยาบาลหรือรองเท้าสำหรับนักศึกษาที่ใส่คัทชูนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นบาจานะคะ คือ คือทุกคนเขาทำแบบดีไซน์มาแน่นหนานะเนี่ย เป็นหนังนะคะ และด้านในเนี่ยเป็นแบบบุ นุ่มๆเลยนี่นุ่มๆเลยทุกคนดูนี่ หนูรีวิวแบบทุกระดับประทับใจไม่ได้จ้างไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้นนะคะ เรามารีวิวให้ฟรีเลย แต่ถ้าสนใจจ้างเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะคะทุกคน ค่ะสำหรับคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 6 นะคะ หรือว่าไซส์ 39 เนาะดูจากข้างกล่องนี่นะคะ ก็ข้างกล่องตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปซื้อที่ร้านก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ ก็นะคะเดี๋ยวพลอยจะเทียบไซส์ให้ดูว่าไซส์เท่าไหร่ควรสั่งอะไรเนาะเดี๋ยวพลอยจะเทียบจากกล่องเลยเนาะเดี๋ยวพลอยจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย